เนี่ยทำไมถึงเลือกโตบุรพา คือมีสาเหตุคือว่าผมคือคนที่ทำงานมาโดยตลอดผมไม่ได้เพิ่งเดินแต่ผมเดินมาเรียกว่าเป็น10 ปีแล้วสำหรับการเดินกับชุมชนกับสังคมนะครับซึ่งผมได้ มีโอกาสได้อาสาสมัครในการช่วยเหลือแบ่งปันแล้วก็คลายทุกข์ร้อนปัญหาต่างๆมากมายนะฮะเพียงแต่บางคดีนี้อาจจะไม่ได้ออกสื่อบางคดีอาจจะออกสื่อแต่แท้จริงแล้วเราสามารถที่จะเช็คกันได้ตรวจสอบกันได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียก็คือว่า ไปที่หน้าต่างค้นหา Facebook นะฮะค้นหาคำว่าโตบุรพาก็จะมีข้อมูลโปรไฟล์นะครับสมัยนี้เป็นโลกของออนไลน์ซึ่งสามารถเช็คโปรไฟล์ได้ว่าใครที่ควรจะเป็นคนที่ถูกเลือกนะครับและเวลามันสั้นฮะตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนคนคนหนึ่งที่ทำงานมาโดยตลอดให้ได้ทำงานแบบมี power มากขึ้นที่ผ่านมาเราทำงานแบบเป็นลักษณะของคนคนคนหนึ่งธรรมดาทั่วๆไปแต่ตอนนี้ถ้าเราได้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเราหมายถึงเรามีเก้าอี้ทางด้านการเมืองนะฮะเรามีโอกาสมีพื้นที่ทำงานเราก็จะมี power ในการ connection กับหน่วยงานต่างๆกับองค์กรต่างๆเพื่อให้เกิด power ในการแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคมช่วยเหลือสังคมนะในชุมชนรักชุมชนครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของเราครับ
จบนิติศาสตร์มข.ครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผมอยู่มข.มา8 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นผู้แทนท้องถิ่นที่ผลักดันงบประมาณลงมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราชาวมข.ครับทุกท่านทราบไหมครับงบประมาณอบจ.แต่ละปีมี 2,000 กว่าล้านบาทและขณะเดียวกันครับทุกท่านเงินเหล่านั้นเคยกลับมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวมข.หรือไม่ครับทุกท่านครับนโยบายสำคัญที่ผมอยากที่จะ ส่งเสริมผลักดันให้กับชาวมข.และชาวขอนแก่นเขต1อันที่1ครับในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากขณะเดียวกันครับพื้นที่สวนสาธารณะแต่ละที่ไฟส่องสว่างไม่มีนะครับกล้องวงจรปิดไม่มีและขณะเดียวกันครับการศึกษาผมเป็นติวเตอร์ผมอยากจะผลักดันในส่วนของการศึกษาอยากให้งบอบจ.ประสานกับเทศบาลและร่วมมือกับมข.จัด จุดติวแต่ละจุดโดยเฉพาะในส่วนของเด็กมข.และชุมชนรอบข้างลูกหลานเราครับ
ผมเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ไม่โกงกินบ้านเมืองงบประมาณทุกบาททุกสตางค์เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยผมจะพัฒนาเมืองขอนแก่นให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เงินแม้แต่บาทเดียวที่ผมได้งบประมาณมาครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์แม้แต่บาทเดียวผมจะมาพัฒนาอำเภอเมืองขอนแก่นให้น่าอยู่ถนนทุกแห่ง จะต้องไม่มีน้ำท่วมครับในเมืองขอนแก่นโปรดเลือกคนรุ่นใหม่ครับมาบริหารท้องถิ่นครับฉีกหลักบริหารแล้วถามชาวบ้านต้องการอะไรครับโปรดเลือกผมครับนายธนพัฒน์แก้วปัญญา
อนาคตท้องถิ่นไทยมันควรจะเป็นอย่างไรในเรื่องของว่าท้องถิ่นที่มันเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรก็ได้มีการนำมาปรับใช้ครับแล้วก็ได้เป็นสมาชิกของอนาคตใหม่แล้วก็ก้าวไกลเป็นต่อเนื่องตามลำดับนะครับแล้วก็ทำช่วยงานในเรื่องของคณะทำงานด้านที่ดินตลอดจนด้านกฎหมาย